สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้ผมกับน้องน้ำและมื้อนี้น้องหนูนากับสิพาน้องน้ำไปใสไปท่องเที่ยวไปเที่ยวอยู่ไสล่ะพาไปเที่ยวอยู่ไส
คน ให้เดี๋ยวพูดกระดาษมามา
โอ้พยังพูดกันตามเพิ่นไปว่าซะนะแต่ก็ที่ไปหับส้มก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
และกด subscribe ในช่องของเราให้มีคลิปลงเข้าไป
อ่ะโอเคเอาอาจารย์กะเอาไปกันเลยก่อนไปกับมาเบิ่งหมาน้อยก่อนนะเต้าหู้ <laughs> หุ่นจะเข้ากองแน่เลย ไปได้ทุกคนนะฮะอยู่บน
หนูยังไม่ถ่ายเลย กระเด้งกระเด้งกระเด้งยานทำไมขี้กลัวอย่างนี้นะ
ตอนนี้ฝนก็ตกซ้ำนะทุกคน เดี๋ยวก็ถ้าฝนเซาพู้นแหละจึงได้ไป ไปเลย ไปหนูนะใจออกทางไหนบอกหน่อยตี ตอนนี้ฝนก็เซาแล้ว เดี๋ยวเราก็สิไปกันเลยเนาะทุกคน อ้าว ประตู ประตูล็อก
หมดรักด้วยประแจไม่มาก
เอาเห็นอะไรแบบนี้
เออมาทาง
ฮะ
โอ้เออ
เย้ไปได้
ไปได้ไหม
ย่างเลียบทางนี่ลงไปหันหน่อยเดียวก็แม่นละ
อ้าว
ฮะ
บ่ย่างมานำทางใหญ่นี่ล่ะค่ะลงเด็กปากห่านปิ้งกันเจ้าตูบน้อยๆ
โน่นนะอยู่ในใกล้ๆโรงงานนั้นนะ
อ่า
เออ
อู้ทุกคนหลดหลายแฮงเนาะ
มาทุกคนเดี๋ยวน่าจะพาไป
เอาไปทุกคนไปตามเพื่อนนี่แหละ
มันก็ยัง
มาได้ทุกคนตามมาค่ะแถวนี้ก็สิมีแต่ฮ้านเนาะรถหลายแฮง อยู่ไสอันนี้ว่า
น้ำนี่อันนั้นคือกลางดิน
โหเฮือนหรูหรา
หรูหรามากเลยทันประตูมัน เลย
นี่เด้อ นี่ก็คือทุ่งนาเนาะ อุ้ยมีหุ่นไล่กาอีก
นี่นะ อันนั้นแม่นบอก
โอ้อันนี้ อันนี้ว่า
นี่น่าจะ
น่าจะแม่นเนาะ ปอทุกคนท้องฟ้ามืดอึมครึมเลย
เบิ่งบรรยากาศในนา ว้าวสวยงามด้วยนะมีหุ่นและกาหนึ่ง
ใส่ หือ
หุ่นและกา หุ่นและกา
อันนี้นะ โอ้โห ก็สิมีกองดินแห่ดินทรายเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องน้ำก็สิถ่ายภาพบรรยากาศแถวๆนี้ให้ทุกคนได้รับชมเนาะ แล้วก็พร้อมกับประกอบเสียงเพลงใส่น้ำ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าจะเป็นแนวใด
ไม่ได้ใส่ตก
เออบ่มีบ่อนถ่ายเด้ แล้วก็ต้องถ่ายไปมั่วๆแบบนี้ คนตอนนี้ก็คือฝนตกแล้วเนาะนี่ แต่ก็ยังบ่ทันตกแห้งดอก แต่ก็สิได้เมื่อแล้วเนาะ โอ้ <laughs> ฝนตกถึกแล้ว และคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายทุกคนก็มาถ่ายภาพบรรยากาศแถวๆนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งซื่อๆเนาะ
โอ้ยไปไป
<laughs> และถ้าไผมากคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์
กด
และกด subscribe ให้ช่องของเราได้ลงคลิปใหม่ๆออกมานะทุกคนเพื่อให้กำลังใจ
โอเค บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
บ๊ายบายทุกคน